สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึง part ที่ 3 ค่ะ แผนการตรวจสอบโดยละเอียด วิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาการสอบบัญชี และงานที่ให้ความเชื่อมั่น จัดทำโดยนักศึกษาระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร คณะบริหารธุรกิจ สาขาวิชาการบัญชี ห้องปบช 66/3 ค่ะ ขอขอบคุณอาจารย์ผู้สอน รองศาสตราจารย์ ดร.วันสิริ ประเสริฐทรัพย์ ที่ได้ให้คำปรึกษาและคำแนะนำในการจัดทำรายงานเล่มนี้ทำให้รายงานเล่มนี้สำเร็จลุล่วง ขอขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงค่ะ กาลครั้งหนึ่ง ณ บริษัทหนึ่งใจกลางเมือง ได้มีการจัดประชุมให้พนักงานฝ่ายบัญชี ตรวจสอบงบการเงิน และได้แบ่งงานให้พนักงานตามความถนัดของแต่ละคน หลังประชุมเสร็จ ได้มีการทักไปหาบริษัท 123 จำกัด เพื่อจะนัดวันและเวลาที่จะเข้าไปตรวจสอบงบการเงิน
ต่อไปจะเป็นการอธิบายงบต่างๆ ครับ
สวัสดีครับ นี่คืองบของบริษัท 123 จำกัด งบทดลองก่อนรายการปรับปรุง ณ วันที่ 31 ธันวาคม ปี พศ 2566 และ 2567
ประกอบด้วย สินทรัพย์ หนี้สิน และส่วนของผู้ถือหุ้น รายได้และค่าใช้จ่าย ยอดรวมปี 2566 เดบิต 126,073 บาท 50 สตางค์ เครดิต 1,260,073 บาท 50 สตางค์ ส่วนปี 2567 เดบิต 118,761 บาท 60 สตางค์ เครดิต 118,761 บาท 60 สตางค์ครับ งบฐานะการเงินก่อนตรวจสอบ ณ วันที่ 31 ธันวาคม ปี พศ 2567 รวมสินทรัพย์ปี 2567 675,826 บาท 8 สตางค์ และปี 2566 765,992 บาทครับ รวมหนี้สินและส่วนของผู้ถือหุ้น ปี 2567 675,826 บาท 8 สตางค์ ปี 2566 765,993 บาท 8 สตางค์ครับ บริษัท 123 จำกัด งบกำไรขาดทุนก่อนตรวจสอบ ณ วันที่ 31 ธันวาคม ปี 2567 ปี 2567 ขาดทุน 83,207 บาท และปี 2566 ขาดทุน 163,006 บาท 92 สตางค์ครับ งบแสดงการเปลี่ยนแปลงส่วนของผู้ถือหุ้น ณ วันที่ 31 ธันวาคม ปี 2567 มียอดปลายปี ณ วันที่ 31 ธันวาคม พศ 2567 ทุนชำระแล้วอยู่ที่ยอด 1 ล้านบาท ขาดทุนสะสม 176,459 บาท 92 สตางค์ รวม 651,126 บาท 8 สตางค์ครับ โจทย์มีดังนี้ครับ งบทดลองบางส่วนบริษัท 123 จำกัด ณ วันที่ 31 ธันวาคม 2567 ซึ่งอยู่ในระหว่างการตรวจสอบ ปี 2567 มียอดเงินสดย่อย 35,573 บาท และเงินฝากธนาคาร 620,000 บาทครับ ต่อไปนี้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมที่สรุปได้จากการตรวจสอบสำหรับปี 2567 1. ผู้รักษาเงินสดย่อยยังไม่ได้นำใบสำคัญจ่ายเบิกชดเชย ค่าเครื่องเขียน 5,500 บาท ค่าโทรศัพท์ 2,500 บาท ค่ายานพาหนะ 1,300 บาท ค่าโฆษณา 8,000 บาท ค่าไปรษณีย์ 1,400 บาท จากการตรวจสอบนับเงินสดย่อย พบว่าบริษัทมีธนบัตรและเหรียญดังนี้ครับ ธนบัตรฉบับละ 1,000 บาทจำนวน 10 ฉบับ ฉบับละ 500 บาทจำนวน 9 ฉบับ ฉบับละ 100 บาทจำนวน 15 ฉบับ เหรียญ เหรียญละ 10 บาทจำนวน 22 เหรียญ เหรียญละ 5 บาทจำนวน 100 เหรียญ เหรียญละ 1 บาทจำนวน 153 เหรียญครับ 2. เงินฝากธนาคารบัญชีออมทรัพย์ของธนาคารไทยพาณิชย์ ตามใบแจ้งยอดธนาคารณ 31 ธันวาคม 2567 มีจำนวนเงิน 200,000 บาท ข้อมูลเพิ่มเติม 1. เงินฝากระหว่างทาง 150,000 บาท 2. ค่าธรรมเนียมยังไม่ได้บันทึกบัญชี 2,000 บาท 3. เช็คเลขที่ 333 จำนวน 250,000 บาท ลงวันที่ 31 มกราคม ปี 2567 ผู้รับยังไม่ได้มาขึ้นเงินกับธนาคาร 4. เช็คสั่งจ่ายเลขที่ 331 จำนวน 18,000 บาท สั่งจ่ายแก่บริษัทเก้าอี้จำกัด แต่เช็คไม่สมบูรณ์ บริษัทได้สั่งจ่ายไปแล้ว 18,000 บาท หมายเหตุ เช็คเลขที่ 333 ตามไปดูการจ่ายเงินกับ Bank Statement พบว่าเมื่อวันที่ 3 มกราคม ปี 2568 ยอดสินทรัพย์หมุนเวียนตามงบทดลองบางส่วนของบริษัท 123 จำกัด ณ วันที่ 31 ธันวาคม ปี พศ 2567 ซึ่งอยู่ในระหว่างการตรวจสอบ ภาษีมูลค่าเพิ่มรอคืน 7,893 บาท 8 สตางค์ ค่าเบี้ยประกันจ่ายล่วงหน้า 12,360 บาท ต่อไปนี้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมที่สรุปได้จากการตรวจสอบสำหรับปี 2567 1. ในปีพบว่าบริษัทมีการซื้อสินค้าเข้ามาภายในกิจการมากขึ้น แต่ไม่มีรายการขายสินค้าออกไป 2. บริษัทมีการทำประกันสุขภาพกลุ่มให้แก่พนักงาน กับบจก.มิตรดีจำนวน 5 คน กรมธรรม์อายุ 1 ปี โดยบริษัทจ่ายชำระค่าเบี้ยประกันทั้งจำนวนในวันที่ 1 ตุลาคม พศ 2567 เป็นเงิน 12,360 บาท บริษัทได้บันทึกบัญชีเป็นค่าเบี้ยประกันจ่ายล่วงหน้า บริษัท 123 จำกัด กระดาษทำงานเงินและรายการเทียบเท่าเงินสด ณ วันที่ 31 ธันวาคม ปี 2567 31 ธันวาคม ปี 2567 ก่อนปรับปรุง มียอด 155,573 บาท รายการปรับปรุงยอดเดบิต 18,000 บาท และยอดเครดิต 2,000 บาท 31 ธันวาคม ปี 2567 หลังรายการปรับปรุง 671,573 บาท ใบตรวจสอบเงินสด รวมธนบัตรยอด 16,000 บาท รวมเหรียญ 873 บาท รวมยอดธนบัตรและเหรียญเป็นยอด 16,873 บาทครับ บริษัท 123 จำกัด กระดาษทำงาน ใบสำคัญยังไม่ได้เบิกชดเชย ณ วันที่ 31 ธันวาคม ปี 2567 มีรายการดังนี้ครับ ค่าเครื่องเขียน 5,500 บาท ค่าโทรศัพท์ 2,500 บาท ค่ายานพาหนะ 1,300 บาท ค่าโฆษณา 8,000 บาท ค่าไปรษณีย์ 1,400 บาท ยอดรวมเท่ากับ 18,700 บาทครับ หลักการเลือกตัวอย่าง เลือกรายการโดยใช้วิธี MUS จำนวนตั้งแต่ 2,500 ขึ้นไป 86% วิธีตรวจสอบ V ตรวจสอบการอนุมัติใบสำคัญที่ยังไม่ได้เบิกชดเชย ใบเสร็จ ใบแจ้งหนี้ และตรวจสอบการประทับตาจ่ายแล้วในเอกสารทุกฉบับ V ตรวจสอบการอนุมัติใบสำคัญที่ยังไม่ได้เบิกชดเชย ใบแจ้งหนี้ ใบกำกับภาษี ใบกำกับสินค้า และตรวจสอบการประทับตาจ่ายแล้วในเอกสารทุกฉบับ สรุปผลการตรวจสอบ จากการตรวจสอบใบสำคัญที่ยังไม่ได้เบิกชดเชย พบว่ามีการอนุมัติเอกสารถูกต้องครบถ้วน และมีการประทับตาจ่ายแล้ว จึงสรุปได้ว่ามีค่าใช้จ่ายดังกล่าวเกิดขึ้นจริงครับ
บริษัท 123 จำกัด กระดาษทำการ สินทรัพย์หมุนเวียน ณ วันที่ 31 ธันวาคม ปี 2567 ยอดคงเหลือตามบัญชี 31 ธันวาคม ปี 2567 มียอด 20,253 บาท 8 สตางค์ เครดิต 3,115 บาท 40 สตางค์ครับ ยอดคงเหลือตามที่ตรวจสอบ 31 ธันวาคม ปี 2567 17,137 บาท 68 สตางค์ครับ บริษัท 123 จำกัด กระดาษทำการ ภาษีมูลค่าเพิ่มรอขอคืน ณ 31 ธันวาคม ปี 2567 มียอดขาย 0 บาท ภาษีขาย 0 บาท ยอดซื้อ 112,758 บาท 29 สตางค์ ภาษีซื้อ 7,893 บาท 8 สตางค์ หมายเหตุ ภาษีซื้อมากกว่าภาษีขายจึงขอคืนครับ บริษัท 123 จำกัด กระดาษทำการ ค่าเบี้ยประกันจ่ายล่วงหน้า ณ 31 ธันวาคม 2567 ค่าเบี้ยประกัน 12,360 บาท จำนวนที่ค้างจ่าย 3,115 บาท 40 สตางค์ ค่าเบี้ยประกัน 9,244 บาท 60 สตางค์ บริษัท 123 จำกัด กระดาษทำการ รายการปรับปรุง ณ 31 ธันวาคม ปี 2567 เดบิตค่าเบี้ยประกันยอด 3,115 บาท 40 สตางค์ครับ และเครดิตค่าเบี้ยประกันจ่ายล่วงหน้า 3,115 บาท 40 สตางค์ ปรับปรุงค่าเบี้ยประกันจ่ายล่วงหน้า สรุปผลการตรวจสอบ จากการตรวจสอบสินทรัพย์หมุนเวียน ณ วันที่ 31 ธันวาคม ปี
2567 พบว่าถ้าบริษัทได้มีการปรับปรุงตามที่ได้นำเสนอไว้ในหน้า AJE จะสรุปได้ว่าสินทรัพย์หมุนเวียนณวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2567 ถูกต้องตามที่ควรในสาระสำคัญตามมาตรฐานการรายงานทางการเงินของกิจการที่ไม่มีส่วนได้เสียสาธารณะครับ กระดาษทำการ เจ้าหนี้การค้าและเจ้าหนี้อื่น ยอดคงเหลือณ 31 ธันวาคม ปี 2566 มียอด 25,600 บาทครับ 31 ธันวาคม ปี 2567 ก่อนปรับปรุง มียอด 18,700 บาทครับ 31 ธันวาคม ปี 2567 หลังปรับปรุง ยอด 28,700 บาท เจ้าหนี้การค้าและเจ้าหนี้อื่น มีค่าสอบบัญชีค้างจ่าย 10,000 บาท ค่าทำบัญชีค้างจ่าย 6,000 บาท และภาษีเงินได้หักณที่จ่ายค้างจ่ายจำนวน 2,700 บาท ยอดรวม 18,700 บาทครับ สรุปผลการตรวจสอบ จากการตรวจสอบเจ้าหนี้การค้า และเจ้าหนี้อื่นณวันที่ 31 ธันวาคม 2567 สรุปได้ว่ายอดเจ้าหนี้การค้า และเจ้าหนี้อื่น ถูกต้องตามที่ควรในสาระสำคัญ ตามมาตรฐานการรายงานทางการเงินของกิจการที่ไม่มีส่วนได้เสียสาธารณะครับ
ทำการรายได้อื่น 31 ธันวาคม ปี 2567 ยอดคงเหลือตามบัญชี 31 ธันวาคม ปี 2567 มียอด 413.50 สตางค์ ก่อนปรับปรุง 61 บาท 60 สตางค์ หลังปรับปรุง 61 บาท 60 สตางค์ครับ สรุปผลการตรวจสอบ จากการตรวจสอบยอดรายได้อื่น ณ วันที่ 31 ธันวาคม ปี 2567 สรุปได้ว่า ยอดรายได้อื่นถูกต้องตามที่ควรในสาระสำคัญ ตามมาตรฐานการรายงานทางการเงินสำหรับกิจการที่ไม่มีส่วนได้เสียสาธารณะครับ
กระดาษทำการค่าใช้จ่ายในการบริหารณวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2567 มียอดคงเหลือตามบัญชี 31 ธันวาคม ปี 2566 163,420.42 สตางค์ครับ ยอดคงเหลือตามบัญชี 31 ธันวาคม ปี 2567 83,268.60 สตางค์ เดบิต 5,115.40 สตางค์ ยอดคงเหลือตามที่ตรวจสอบ 88,384 บาท กระดาษทำการค่าใช้จ่ายในการบริหารณวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2567 มีค่าทำบัญชี 72,000 บาท ค่าสอบบัญชี 10,000 บาท ค่าธรรมเนียมธนาคาร 2,268.60 สตางค์ ค่าน้ำประปา 160 บาท ค่าไฟ 840 บาท ค่าประกันภัย 3,115.40 สตางค์ รวม 88,384 บาทครับ หลักการเลือกตัวอย่าง เราจะเลือกรายการค่าใช้จ่ายในการบริหารโดยวิธี MUS จำนวนตั้งแต่ 10,000 ขึ้นไป 93% ครับ วิธีการตรวจสอบ V ตรวจสอบเอกสารการอนุมัติจ่ายเงิน ใบเสร็จรับเงิน ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ ตรวจสอบประทับตาจ่ายแล้วในเอกสารทุกฉบับ สรุป ค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นจริง กระดาษทำการปรับปรุง มียอดเดบิตค่าธรรมเนียม 2,000 บาท และเครดิตเงินฝากธนาคาร 2,000 บาทครับ ปรับปรุงค่าธรรมเนียมของธนาคาร เดบิตเงินฝากธนาคาร 5,000 บาท เครดิตเจ้าหนี้การค้า 5,000 บาท ปรับปรุงเช็คค้างจ่ายเกิน 6 เดือน เดบิตเงินฝากธนาคาร 10,000 บาท เครดิตเจ้าหนี้การค้า 10,000 บาท ปรับปรุงเช็คเลขที่
31 เช็คคืน เดบิต ค่าเบี้ยประกัน 3,115.40 สตางค์ครับ เครดิต ค่าเบี้ยประกันจ่ายล่วงหน้า 3,115.40 สตางค์ ต่อไปนะครับ ในส่วนของงบทดลองหลังตรวจสอบ ณ วันที่ 31 ธันวาคม ปี 2567 เดบิต 1,036,761.60 สตางค์ เครดิต 1,036,761.60 สตางค์ครับ งบแสดงฐานะการเงินหลังตรวจสอบ ณ วันที่ 31 ธันวาคม ปี 2567 รวมสินทรัพย์ ปี 2567 ยอด 688,710 บาท 68 สตางค์ และปี 2566 ยอด 765,992 บาทครับ รวมหนี้สินและส่วนของผู้ถือหุ้น ปี 2567 ยอด 652,610 บาท 68 สตางค์ ปี 2566 ยอด 743,333 บาท 68 สตางค์ครับ งบกำไรขาดทุนหลังตรวจสอบสำหรับปีสิ้นสุดวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2567 ปี พ.ศ. 2567 มียอดขาดทุน 88,322 บาท 40 สตางค์ และปี พ.ศ. 2566 มียอด 163,066 บาท 92 สตางค์ครับ งบแสดงการเปลี่ยนแปลงส่วนของผู้ถือหุ้นหลังตรวจสอบสำหรับปีสิ้นสุดวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2567 ยอดปลายปี ณ วันที่ 31 ธันวาคม พ.ศ. 2567 ทุนที่ชำระแล้ว 1 ล้าน ขาดทุนสะสม 171,344 บาท 52 สตางค์ ยอดรวมคือ 652,020 บาท 68 สตางค์ครับ
ค่ะ ตามที่ได้นำเสนอไว้ในหน้า AJE ทางบริษัทยินดีที่จะปรับปรุงรายการที่ได้เสนอไว้ไหมคะ
ครับ ทางบริษัทเรายินดีที่จะปรับปรุงตามที่ได้เสนอมาแน่นอนครับ